มิคาสะเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ว่านามสกุลแอคเคอร์แมนอุปโป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้นะมาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าหัวข้อนี้ผมไม่เคยคิดจะทำเลยครับแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งในช่อง รีเควส มานะครับผมก็บอกไปแล้วนะว่าผมเนี่ยชอบการ รีเควส นะครับถ้าเกิดว่า รีเควส มาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเออมันน่าทำผมก็อยากจะทำนะครับก็คือต้องบอกก่อนว่าเหตุผลหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากจะทำหัวข้อนี้สักเท่าไหร่นะเดิมทีนะก็คือว่าอ่าหนึ่งคือมีหลายช่องทำไปแล้วนะครับและสองคือดันไปคิดว่าหลายๆคนน่ะเขาน่าจะรู้เรื่องอยู่แล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในวินาทีที่น้องคนนั้นเขา request มาผมก็เอ้ยหรือว่ามันยังมีคนที่อยากรู้อยู่ว่าเอออะไรนี้ก็เลยสนใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับปรากฏว่าก็มีหลายหัวข้อนะที่ผมรู้สึกว่ามองข้ามไปนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเอามาพูดคุยให้ฟังในเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะลงลึกในแง่ของลีวายเคนนี่แล้วก็มิคาสะเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าสามคนนี้คือตระกูลแอคเคอร์แมนที่ยังเหลือรอดอยู่จนมาเป็นเนื้อเรื่องหลักในปัจจุบันนะครับโอเคทีนี้เราจะคุยกับประเด็นแอคเคอร์แมนก่อนนะครับคำถามแรกเลยต้องถามว่าแอคเคอร์แมนคืออะไรนะครับเปิดปูพื้นฐานกันแบบนี้เลยก็คือว่าแอคเคอร์แมนมันเป็นตระกูลที่เกิดขึ้นจากการทดลองพลังไททันของมนุษยชาตินะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนเนี่ยมีการกำเนิดขึ้นของไททันตนแรกนะครับก็คือไททันยูมิลนั่นเองและทีนี้เนี่ยพวกไททันเนี่ยก็มีการแบ่งพลังนะครับมีการกลายเป็นสามพลังมีการกลายเป็นเก้าพลังแล้วก็พวกไททันไร้สติเนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้อีกมากมายเป็นผมใช้คำว่าเป็นหลายสิบล้านตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไททันที่อยู่ในกำแพงไม่ว่าจะเป็นไททันพวกวิปริตที่อยู่รอบๆเกาะพาราดีอะไรพวกนี้นะครับคือมันมีการทดลองอะไรต่างๆมากมายการดึงน้ำไขสันหลังของไททันออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการทดลองนะครับก็คือว่ามันมีหัวข้อหลากหลายนานาที่มันมีการทดลองเกิดขึ้นนะครับและแอคเคอร์แมนคือผลพวงของการทดลองพลังเหล่านั้นนะครับการทดลองพลังที่ทำให้เกิดตระกูลแอคเคอร์แมนก็คือว่าการที่เขาเอาพละกำลังการต่อสู้ของไททันเนี่ยไปอยู่ในตัวของมนุษย์นะครับซึ่งพวกนั้นแหละคือตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับซึ่งตระกูลแอคเคอร์แมนก็เป็นตระกูลที่เรียกว่ามีความเป็นไททันอยู่ในตัวแล้วผมอยากจะพูดถึงว่าถ้าใครเคยดูดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลเนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาใช่ไหมเราจะมีพละกำลังเท่ากับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างเป็นลิงยักษ์เนี่ยเราจะมีพลังเท่ากับสิบใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่เราเคยได้ดูถ้าเป็นดราก้อนบอลซูเปอร์ภาคโบลี่แล้วก็ดราก้อนบอล จี ที เนี่ยเราจะเห็นว่าคอนเซปต์ก็คือว่าเขาเอาพลังไอ้ที่เป็นลิงยักษ์สิบเท่าเนี่ยมาอยู่ในร่างของมนุษย์ที่เป็นอ่าที่ควรจะรับพลังได้แค่สเกลหนึ่งนะครับแต่ว่าพลังกลายเป็นมนุษย์ที่พลังสิบเท่านั่นเองอ่าตระกูลแอคเคอร์แมนคือคอนเซปต์นั้นเลยครับก็คือว่า พวกไททันเนี่ยมันมีแรงเยอะถูกป่ะถ้าเกิดว่าทุกคนนึกภาพว่าถ้าไททันตัวหนึ่งจับมนุษย์ถือขึ้นมาแล้วก็บีบมันจะโบะเหมือนกับเราบีบแบบลูกน้อยหนาเลยอะไรอย่างนั้นนะครับคือมันมีพละกำลังเบอร์นี้เลยก็เหมือนกับตัวอย่างของดราก้อนบอลที่ยกไปเมื่อกี้นะครับแต่ว่าคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์เดียวกันก็คือตระกูลแอคเคอร์แมนให้เข้าใจว่ามันมีพลังแบบนี้นะครับแต่ทีนี้ทุกคนอย่าลืมคำว่าไททันมีสติครับผมไททันมีสติคือมีพละกำลังที่สูงนะครับแต่ว่ามันก็มีไททันที่ไร้สติอยู่ใช่ไหมไททันที่ไร้สติกับไททันที่มีสติเอาจริงๆพละกำลังมันก็คงพอๆกันนะครับขึ้นอยู่กับพวกขนาดเนาะแต่ว่าทีนี้การจะใช้พละกำลังให้มันมีความรุนแรงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นก็ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ในตัวของไททันมีสติอีกทีนึงแต่ว่าต้องบอกว่าไททันไร้สติเนี่ยมันก็มีพละกำลังไม่น้อยนะจากที่เราเห็นว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่แล้วก็จับกินคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมจะสื่อก็คือว่าเนี่ยเห็นไหมว่าความต่างของไททันไร้สติกับมีสติมันคืออย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เนี่ยของแอคเคอร์แมนนะครับพอแอคเคอร์แมนให้ทุกคนนึกภาพว่าแอคเคอร์แมนคือมนุษย์พอแอคเคอร์แมนคือมนุษย์ที่มีความสามารถเป็นพลังของไททันแล้วเนี่ยความต่างก็คือว่าเขามีสติปัญญาในการที่จะใช้การศิลปะการต่อสู้ต่างๆนานาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในร่างไททันแค่นั้นเองแต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้เข้าใจก่อนว่าด้วยสรีระของร่างกายที่มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยถ้าคนเป็นคนธรรมดาต่อสู้กับไททันที่แม้ว่าเขาจะมีพลังของแอคเคอร์แมนเขาก็ตายเหมือนกันครับผมเพราะว่าขนาดตัวสู้ไม่ได้เนาะแต่ว่าเหมือนให้เปรียบเทียบว่าไททันเอเลนตัวกระเปียกอย่างเงี้ยไปต่อสู้กับไททันมหึมาที่สูงแบบหกสิบเมตรก็สู้ไม่ได้นะทุกคนก็จะเห็นว่าเบลโทสแม่งเตะเอเลนติดกำแพงเลยอะไรเงี้ยก็จะมีคอนเซปต์เบอร์นี้อยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแอคเคอร์แมนเนี่ยเขามีพละกำลังของไททันอยู่ในตัวนะครับแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือศิลปะการต่อสู้ที่ได้รับสืบทอดมานะครับผมจะบอกว่าเรื่องราวของผ่าพิภพไททันที่เราได้ดูเนี่ยมันจะเริ่มมีการเปิดเผยในซีซั่นสามนะที่ลีวายถามมิคาสะว่าเคยมีช่วงชีวิตที่แบบว่าพลังตื่นขึ้นมาหรือเปล่าเหมือนแบบเขาเรียกว่ามีกระแสไฟฟ้าแบบ shock wave เกิดขึ้นในร่างกายอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่ามีพละกำลังเกิดขึ้นอย่างมหาศาลนะครับมิคาสะก็ตอบว่ามีนะครับผมก็คือว่าเป็นการที่ว่าเขาอะตอนนั้นก็คือแบบโดนโจรป่าเล่นงานพร้อมๆกับเอเลนนะครับแต่ว่าเอเลนเนี่ยตะโกนว่าให้ต่อสู้ให้ต่อสู้แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมิคาสะก็เหมือนกับตื่นขึ้นมาจากพลังของแอคเคอร์แมนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพลังของแอคเคอร์แมนที่มิคาสะมีเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเราจะได้เห็นว่าเขาทุบพื้นแบบแตกกระจุยเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าในช่วงของ Final Season เราจะเห็นตอนที่มีการทำรางรถไฟมิคาสะสามารถแบกรางรถไฟได้ด้วยมือเปล่านะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โคตรจะโหดเลยนะครับทีนี้เนี่ยการตื่นขึ้นของพลังแอคเคอร์แมนเนี่ยหลายคนก็จะไปเข้าใจในแง่ของลีวายว่าตอนที่อิซาเบลโดนไททันกินถูกไหมตอนนั้นก็คือเป็นการปลุกพลังของลีวายนั่นคือมามีส่วนครับผมก็สามารถเล่นงานไททันไร้สติได้อย่างแบบราบคาบเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเข้าใจว่าพอพลังไททันมันถือกำเนิดขึ้นในตระกูลแอคเคอร์แมนพอ แบบเกิด shockwave ขึ้นแล้วพวกเนี้ยมันก็ทำให้ตระกูลแอคเคอร์แมนมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลด้วยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของพลังที่เพิ่มขึ้นมาในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็อันนึงนะครับแต่ว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่สืบทอดมาด้วยตอนที่พลังตื่นนะครับก็คือศิลปะการต่อสู้เออซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอ่าสิ่งที่แอคเคอร์แมนคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดว่าพลังไททันมีสติเนี่ยเราไปกินคนที่มีเคยถือครองพลังมาเราจะได้รับความทรงจำของเขามาด้วยถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลแอคเคอร์แมนเหมือนกับว่าเขาก็มีเป็นพิกัดของเขาเป็นศูนย์รวมพลังงานของเขาว่าถ้าคนคนนี้ตื่นขึ้นจากสายเลือดของแอคเคอร์แมนปุ๊บเนี่ยเขาจะได้รับการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ของอ่าการต่อสู้ในอดีตมาด้วยนะครับซึ่งก็จะได้เห็นว่ามิคาสะเนี่ยเขาใช้สิ่งนี้ในการเล่นงานพวกโจรป่านะครับส่วนลีวายเองก็น่าจะใช้ตรงนี้ผมว่ามีส่วนเหมือนกันนะครับที่ใช้เล่นงานไททันที่กินอิซาเบลกับฟารันไปนะครับทีนี้เนี่ยการตื่นขึ้นของพลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เป็นไททันอยู่แล้วนะอันนี้ผมขอ สปอยเป็นช่วงจบของมังงะก่อนนิดนึงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตรงนี้ใครไม่อยากฟัง สปอยนะเออข้ามไปก่อนได้นะครับผมให้เวลาสาม สอง หนึ่งนะครับอ่าถ้าพร้อมแล้วไปฟัง สปอยกันตรงนี้นะครับ สปอยในช่วงท้ายนะครับก็คือว่ามันจะมีหนอนปรสิตโบราณโผล่ขึ้นมาหลุดออกมาจากตัวเอเลนและเขาเนี่ยใช้พวกสเปรย์ออกมาจากตัวเองเนี่ยทำให้คนที่เป็นชาวเอลเดียเนี่ยกลายเป็นไททันทั้งหมดเลยนะครับและทีนี้เนี่ยพอตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยลีวายกับฟาลโก้แล้วก็พีคนะครับที่ไม่ได้กลายเป็นไททันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลีวายก็เป็นคนบอกเองว่าคนที่จะไม่ได้กลายเป็นไททันเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ถือครองสายเลือดแอคเคอร์แมนแล้วก็จะเป็นคนที่ถือครองพลังไททันมีสติอยู่แล้วนั่นคือว่าคนที่มีพลังที่เกี่ยวกับไททันอยู่แล้วเนี่ยจะไม่ได้โดนผลของตรงนี้ไปด้วยนะครับนั่นคือรีวายมั่นใจมากนะครับคำถามตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับทำไมรีวายถึงมั่นใจมากเลยว่าตัวเองถึงจะไม่กลายเป็นไททันนะครับก็คือผมจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปก็คือตอนที่อยู่ในป่าพฤกษายักษ์ที่คุมตัวซีครับอันนี้หลายคนลืมไปนะว่ารีวายอ่ะเขาก็กินไวน์ไปด้วยนะก็คือกินน้ำไขสันหลังของซีกไปแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนซีกมันก็รู้อยู่ก่อนแล้วว่าตระกูลแอคเคอร์แมนเนี่ยไม่น่าจะกลายเป็นไททันนะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องลุกวิ่งหนีรีวายไปก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยรีวายเขาก็น่าจะรู้ตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าอ๋อกูกินน้ำไขสันหลังของไอซีเข้าไปนะเออแต่ว่ากูไม่กลายเป็นไททันนั่นหมายความว่ารอบนี้ต่อให้เจอเหตุการณ์ที่เหมือนกับหมู่บ้านลางาโคะกูก็ไม่กลายเป็นไททันเออซึ่งมีมิคาสะรีวายฟาลโก้แล้วก็พีคนะครับที่ไม่กลายเป็นไททันนะทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าพลังของตระกูลแอคเคอร์แมนไม่ได้รับผลของการทำให้กลายเป็นไททันอ่าอันที่หนึ่งนะครับจุดที่สองก็คือว่าตระกูลแอคเคอร์แมนถือว่าเป็นการทดลองที่มีพลังของไททันผมเคยทำคลิปที่พูดถึงเรื่องของชาวเอลเดียแล้วก็สายเลือดราชวงศ์อะไรพวกนี้ไปนะครับก็คือว่าผมจะบอกว่าพวกชาวเอลเดียทุกคนทั้งหมดทั้งมวลบนโลกนี้ไม่ใช่ทุกคนที่แปลงร่างเป็นไททันได้แต่ว่ามันจะมีชาวเอลเดียที่ได้รับสายเลือดมาจากยูมิลเท่านั้นที่กลายเป็นไททันได้อ่าซึ่งหมายความว่าลีวายและก็มิคาสะถือว่ามีเลือดของยูมิลเขาถึงมีพลังไททันอยู่ในตัวได้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยถามว่าพลังตัวนี้มันมีส่วนยังไงนะครับทุกคนลองนึกภาพตอนที่เอเลนเขาใช้พลังของราชาไททันเรียกทุกคนเข้าไปในพิกัดนะครับซึ่งการเรียกทุกคนเข้าไปในพิกัดตอนนั้นเนี่ยคนที่เป็นชาวเอลเดียที่มีสายเลือดของยูมิลนะครับหรือเขาจะใช้คำว่าลูกหลานของยูมิลเนี่ยเข้าไปในพิกัดนั้นได้หมดเลยแต่ว่าคนที่ไม่มีสายเลือดเข้าไปไม่ได้ครับอย่างเช่นพวกฮันจิเนี่ยเข้าไปได้ใช่ไหม ลีวายกับมิคาสะก็เข้าไปได้เออแต่ว่าพวกแบบผู้บัญชาการมากัสอะไรพวกนี้อ่าแล้วก็พวกชาวมาเลที่อยู่บนอ่าพื้นที่ของเขาอะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถนะครับแต่ว่าคนที่เป็นลูกหลานของยูมิลต่อให้เขาอยู่มุมไหนของโลกเขาจะถูกดูดเข้ามาในโลกของพิกัดนี้ได้เมื่อเอเรนต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนผ่านพลังราชาไททันนะครับต้องบอกก่อนว่าจุดกำเนิดของไททันทั้งมวลมันคือยูมิลถูกปะและคนที่มีสายเลือดของยูมิลก็จะเข้ามาสู่จุดกระบวนการของตรงนี้ได้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือพลังของไททันที่อยู่ในตัวของตระกูลแอคเคอร์แมนมันทำให้มีพละกำลังมากมายมหาศาลใช่ไหมอันที่สองคือเขาจะไม่กลายร่างเป็นไททันถ้าเกิดว่าได้รับปัจจัยที่ทำให้กลายร่างเป็นไททันนะครับเอออย่างเช่นเรื่องของการรับน้ำไขสันหลังไปก็จะทำให้พวกเขาไม่ได้กลายเป็นไททันนะครับส่วนอันที่สามคือเขาสามารถสื่อสารกับโลกพิกัดของยูมิลได้เหมือนกันนะครับโลกพิกัดของยูมิลต้องบอกก่อนว่ามันมีความเป็นอ่าอันนี้ยกเรื่องดราก้อนบอลอีกแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับต้องบอกว่าดราก้อนบอลซูเปอร์มันจะมีมูโนไคซึ่งเป็นสถานที่ประลองพลังสถานที่นั้นเนี่ยท่านไดชินคังเคยบอกไว้ว่ามันเป็นสถานที่ที่ไม่มีมิติและเวลานะครับก็ต้องบอกว่าสถานที่ที่เรียกว่าพิกัดเนี่ยมันคือคอนเซปต์นี้เหมือนกันครับผมไม่มีมิติและเวลานะครับคือมิติกับเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยมีการใช้ชีวิตไปได้นะครับก็คือว่าเราจะต้องมีมิติที่จริงมิติขอใช้อีกคำหนึ่งว่าปริภูมินะครับปริภูมิคือพวกแบบว่า dimension ต่างๆเนี่ยพวกแบบว่าสิ่งที่มีความเป็นสามมิติอะไรพวกนี้เออนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าปริภูมิที่อยู่บนโลกมนุษย์เรานะครับแล้วก็ไอ้พวกปริภูมิเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินหน้าอะไรไปเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับกาลเวลาถูกไหมแต่ว่าโลกพิกัดไม่มีกาลเวลาครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกไม่ได้เลยว่าบรรพบุรุษยูมิลที่อยู่ในโลกของพิกัดเนี่ยมีอายุ สองพัน ปีเพราะว่าพิกัดเนี่ยถ้าเกิดว่านับตามประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติมันอยู่มา สองพัน ปีนะครับแต่ว่าในโลกของพิกัดเนี่ยเหมือนกับมันไม่มีห้วงเวลาของมันเออนั่นหมายความว่าต่อให้อ่ะสมมุติว่าตอนที่ผมอ่ายูมิลถูกสืบทอดพลังไปใช่ไหมสมมติว่าตอนนั้นเนี่ยผมเข้าไปอยู่ในโลกพิกัดกับยูมิลด้วยผ่านมา สองพัน ปีผมจะรู้สึกว่าเหมือนเวลามันผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับก็คือว่าคล้ายๆกันก็คืออ่าอันนี้ Avenger Endgame ก็เคยมีเล่นประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็คือว่าพอเป็นมิติควอนตัมที่เราย้ายข้ามกาลเวลาไปอีกไทม์ไลน์นึงแล้วทีนี้เราโผล่มาอีกไทม์ไลน์นึงปุ๊บเนี่ยเวลามันจะเหมือนผ่านไปไม่เยอะนะครับซึ่งก็อันนี้เหมือนกันนะครับก็คือว่าในโลกพิกัดเนี่ยมันจะไม่มีการข้ามผ่านของเวลานะครับก็คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นมิติที่มีแค่อ่าไม่มีปริภูมิแล้วก็ไม่มีกาลเวลานะครับแต่ว่ามีผืนทรายที่ไร้ขีดจำกัดแล้วก็มีพลังที่เป็นคล้ายๆเสาแสงอ่ะเออที่ยูมิลตั้งเอาไว้เพื่อที่จะส่งพลังไททันออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับเออซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าถ้าแอคเคอร์แมนสามารถสื่อสารกับพลังนี้ได้เนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในลูกหลานของยูมิลก็ว่าได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าการเจาะลึกของอ่าที่เป็นเคนนี่ของมิคาสะแล้วก็ลีวายนะครับสามคนนี้มีจุดร่วมกันยังไงจุดร่วมก็คือว่าเขาจะมีนายเหนือหัวหนึ่งคนซึ่งเป็นนายเหนือหัวที่อยู่ในจิตใต้สำนึกหรือจะเป็นนายเหนือหัวที่เขาบูชาขึ้นมาเองก็ได้นะครับถ้าเป็นอ่าเคนนี่กับลีวายเขาจะบูชาขึ้นมาเองนะครับก็คือเคนนี่เนี่ยเขาเคยคุยกับทางอูริเรสนะครับอูริเรสก็จะเป็นราชาของไททันที่ถือครองพลังบรรพบุรุษไททันไว้นะครับเขาได้เจอเคนนี่แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันว่าทางอูริเนี่ยเขาก็เหมือนกับสืบทอดเจตนารมณ์ของกษัตริย์ฟิตที่ต้องการไม่ก่อสงครามนะครับพอสืบทอดเจตนารมณ์ตัวนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าเนี่ยเออพวกแบบ คนที่ถือครองพลังไททันบางทีเนี่ยมันก็มีคนที่ไม่ต้องการสงครามด้วยนะครับแล้วอูริเดสเขาก็เหมือนกับได้พูดคำคำที่กษัตริย์ฟิตเคยพูดนะครับว่าเขาอะอยากไปใช้ชีวิตสงบอยู่ในกำแพงนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตสงบอยู่ในกำแพงเนี่ยมันก็คือการที่ว่าอยู่แบบสบายๆไม่ต้องไปตีกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าโลกจะต้องยกทัพมาถล่มพวกแบบเกาะสวรรค์แน่นอนเพราะว่าพวกชาวเอลเดียที่มีสายเลือดของชาวของยูมิลเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือว่าเคนนี่ก็ถือว่านับถือคนคนนี้นะครับทั้งทั้งที่เคนนี่ก็ถือว่าตัวเองเก่งแล้วก็อ่าไม่สามารถมีใครมามาล้มเขาได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบอีโก้ของเขาเนาะแต่ว่าพอเขาได้เจออูริเรสเหมือนกับเขาอ่ะได้เจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเชื่อใจไอ้หมอนี่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของกรณีของเคนนี่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นของรีวายนะครับรีวายก็จะเป็นนายเหนือหัวของเขาเนี่ยเอาจริงๆก็จะมีเป็นเออร์วินเลยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วเออร์วินที่ไปถือว่าเป็นนายเหนือหัวของรีวายเนี่ยรีวายไม่ได้แบบเหมือนกับว่าบูชาเออร์วินขนาดนั้นนะครับเขาก็มองเออร์วินเนี่ยเป็นเพื่อนคนนึงแต่ว่าเออร์วินเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่สามารถให้คำสั่งกับรีวายและรีวายสามารถเชื่อฟังได้โดยที่ไม่มีการโต้แย้งนะครับเพราะว่ารีวายเคยพูดไว้ว่าคนคนนี้มองเห็นสิ่งที่ฉันมองไม่เห็นฉันจะยอมติดตามนายไปก็ได้อะไรเงี้ยเออก็คือว่าเป็นการเชื่อใจที่รีวายฝากไว้ให้เอวินนะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงมุมของมิคาสะมิคาสะนายเหนือหัวไม่ต้องถามเลยครับผมเอเลนเยเกอร์พระเอกของเรานั่นเองนะซึ่งเอเลนเยเกอร์เป็นคนปลุกพลังให้กับมิคาสะนะครับถ้าเทียบกับเคนนี่แล้วก็รีวายเนี่ยเขาไม่มีใครมาปลุกพลังให้เขาปลุกพลังด้วยตัวเองนะครับด้วยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับและทีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามิคาสะเขาถูกปลุกพลังโดยเอเลนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นก็คือทางอันนี้ตามคำพูดของเอเลนนะเอเลนบอกว่านับตั้งแต่วันนั้นมิคาสะก็เหมือนกับว่าสูญเสียตัวเองไปแล้วก็กลายเป็นทาสของคนที่เขาเข้าใจว่าเป็นเจ้านายก็คือเอเลนนั่นเองนะครับซึ่งเอเลนก็ได้มีการพูดถึงตรงนี้นะแล้วมิคาสะก็เถียงไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เอเลนพูดเนี่ยมันเป็นจริงทั้งหมดเลยนะครับก็คือว่ามิคาสะเขาตื่นขึ้นมาด้วยพลังนี้นะครับแล้วก็ผมจะบอกว่าตอนที่มิคาสะตื่นมาด้วยพลังนี้นะเออนี่ขอย้อนไปอีกนิดนึงว่าทำไมถึงมีความเชื่อมโยงกับโลกของพิกัดนะครับผมจะบอกว่าทุกคนอย่าลืมว่าเวลาไททันมันแปลงร่างมันจะมีสายฟ้าเปรี้ยงมานะครับซึ่งตอนมิคาสะก็เหมือนกับมีสายฟ้าเปรี้ยงมาแต่ว่าเขาอะไม่ได้แปลงร่างเป็นไททันนะครับเขาก็คือเหมือนกับมีพละกำลังเยอะขึ้นเฉยๆอ่าซึ่งมิคาสะก็เข้าใจว่าเอเลนเป็นเจ้านายตั้งแต่นั้นมานะครับโดยสัญชาตญาณของแอคเคอร์แมนก็คือการปกป้องเอเรนนั่นเองเราจะได้เห็นว่าตอนที่มีใครมาทำร้ายเอเลนมิคาสะก็จะเป็นคนที่เหมือนกับเข้าไปขวางตลอดเวลานะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เอเลนก็มั่นใจว่ามันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับเราจะเห็นว่าตอนที่รีวายกระทืบเอเลนมิคาสะก็โมโหมากเลยอะไรอย่างนี้นะแล้วตอนที่ไททันหญิงจะชิงตัวเอเลนไปมิคาสะก็โมโหกระทั่งว่าตอนที่เบลโทสกับไลเนอร์เนี่ยแปลงร่างเป็นไททันแล้วก็จะพาเอเลนหนีเนี่ยมิคาสะก็โมโหมากก็คือจะฆ่าไอ้สองคนนี้ให้ได้เลยนะครับก็คือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกความรักที่มิคาสะมีกับเอเลนที่มันปนเปกับสัญชาตญาณของสายเลือดแอคเคอร์แมนนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมิคาสะรักเอเลนจริงหรือไม่ถ้าถามตัวผมเองนะครับถามไอ้เจ้าหมูเก่งเองเนี่ยหมูเก่งเข้าใจว่ามิคาสะรักเอเลนจริงๆครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีสายเลือดของแอคเคอร์แมนที่เข้ามาเป็นตัว support ว่าเฮ้ยในเมื่อฉันมองคนคนนี้เป็นคนที่ฉันรักฉันมองคนคนนี้เป็นคนที่ควรปกป้องเออบางทีเนี่ยมองว่าเป็นเจ้านายกับมองว่าเป็นคนที่รักเนี่ยแล้วฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขามันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่เหมือนกันนะครับนี่เราก็จะเห็นว่าสามคนนี้เขาก็มี จุดเชื่อมโยงที่มันคล้ายๆกันนะครับก็คือว่าเขาเนี่ยมีเหมือนกับว่าคนที่เป็นนายเหนือหัวคนที่เขาเชื่อใจและพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนะครับเออแต่ว่าต้องบอกว่าในความเป็นนายเหนือหัวนี้มันก็มีความแตกต่างกันอย่างที่ได้บอกไปนะครับทีนี้มาพูดถึงพละกำลังของแอคเคอร์แมนนะครับถามว่าสามคนนี้นะครับถ้าเกิดว่าให้เรียง ranking เลยถามว่าใครแข็งแกร่งสุดผมจะบอกว่าคนที่แข็งแกร่งสุดเนี่ยคิดว่าเป็นลีวายครับผมอ่าคนที่แข็งแกร่งสุดคิดว่าเป็นลีวายรองลงมาผมคิดว่าเป็นเคนนี่และรองลงมาคิดว่าเป็นมิคาสะนะครับเออก็คือผมคิดอย่างนี้แต่ว่ามันจะมีข้อมูลอ้างอิงที่ผมยกมาบางส่วนที่ถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนี้นะครับก็คือว่าให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้ครับว่าผมรู้สึกว่าพลังของแอคเคอร์แมนยิ่งมันตื่นเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งมีอ่าพลังเยอะนะครับก็คือว่าถ้านับความตื่นเร็วที่สุดนะครับหมายความว่าคนคนนี้เกิดมาแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ยก็คืออ่าเขาเรียกว่าพลังตื่นขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีความแข็งแกร่งถูกปะมิคาสะเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเด็กส่วนลีวายตื่นขึ้นมาตอนหนุ่มนะครับแล้วก็ของเคนนี่เนี่ยผมว่าไปตื่นที่แบบช่วงวัยกลางคนอะช่วงที่ได้เจอกับอูรินะครับเออผมว่าพอมันมีอะไรประมาณนี้ช่วงเวลาที่มันแตกต่างกันเออถามว่าแล้วลีวายเก่งกว่ามิคาสะได้ยังไงทั้งที่ตื่นที่หลังใช่ไหมลีวายเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ตอนที่พลังของเขาตื่นทุกคนต้องเข้าใจว่าตอนที่พลังของเขาตื่นเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่อ่าต่างกันนะครับของเคนนี่เนี่ยไม่แน่ชัดเลยนะครับก็คือผมว่าเขาอะทำตัวเป็นอันธพาลมาเขาจะมีฉายาว่าเคนนี่ the Ripper ใช่ไหมเป็นเคนนี่จอมเชือดซึ่งไอ้เคนนี่จอมเชือดนี่แหละมันก็เหมือนกับเป็นอันธพาลมาเรื่อยๆแล้วพลังมันไปตื่นตอนไหนเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับแต่ว่าของมิคาสะเราพูดถึงมิคาสะมิคาสะเนี่ยพลังตื่นแล้วก็สามารถใช้ได้เลยก็คือว่าเขาใช้มีดในการฆ่าโจรป่าที่เล่นงานเอเลนอยู่ถูกปะเออซึ่งพอการตื่นของมิคาสะแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามิคาสะก็สามารถเล่นงานไอ้พวกโจรพวกนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับด้วยพละกำลังที่แข็งแกร่งอ่าทีนี้ของเคนนี่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นอันธพาลมาอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ยผมว่านะมันก็ทำให้เขามีพละกำลังมากขึ้นในฐานะแอคเคอร์แมนนะแต่ว่าคำถามคือทำไมผมถึงคิดว่าลีวายเนี่ยเป็นตระกูลแอคเคอร์แมนที่แข็งแกร่งที่สุดทุกคนอย่าลืมนะครับว่าอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงส่วนสูงนะเพราะถ้าพูดถึงส่วนสูงลีวายแพ้แน่ๆเลยแต่ว่าที่ลีวายเป็นมนุษย์ที่เป็นแอคเคอร์แมนที่แข็งแกร่งที่สุดได้เนี่ยเพราะว่าทุกคนอย่าลืมว่าก่อนตื่นพลังของเขาเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างเออทุกคนอย่าไม่ลืมใช่ไหมลีวายเนี่ยเขาเติบโตมาด้วยการเป็นลูกกำพร้านะครับครูเชลแอคเคอร์แมนของเขาเนี่ยก็มีการแบบว่าเหี่ยวตายเลยเป็นเหมือนกับเป็นโรคเนาะเป็นด้วยความเป็นโสเภณีของเขาอะไรเงี้ยและลีวายก็เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับที่เคนนี่มาฝึกวิชาให้นะครับพอเคนนี่มาฝึกวิชาให้แบบสอนการต่อสู้สอนการอะไรพวกนี้มากมายและลีวายก็เหมือนกับว่าได้มีการไปต่อสู้อะไรเงี้ยใช้ชีวิตจริงนะครับซึ่งพอลีวายได้รับการเรียนรู้จริงจากคนที่มาแข็งแกร่งมาก่อนเนี่ยเออก็คือว่าพออย่างเงี้ยลีวายก็คือจะสามารถมีพละกำลังที่มันเหนือมนุษย์ไปได้กว่าระดับหนึ่งแล้วนะครับด้วยความเป็นแอคเคอร์แมนแต่ว่าพอพลังตื่นขึ้นมาปุ๊บเหมือนกับพลังมันเบิ้ลขึ้นไปอีกอ่ะเออแต่ในขณะที่พลังของมิคาสะที่มันตื่นตอนนั้นอ่ะมิคาสะไม่มีความสามารถในการต่อสู้อะไรเลยไม่ได้ฝึกแบบว่าการเอาตัวรอดอะไรมาเลยนะครับแต่ว่าพอลีวายเนี่ยมาตื่นตอนที่แบบว่าสะสมประสบการณ์มาเยอะแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพลังที่อยู่ในส่วนลึกที่มันแข็งแกร่งกว่าเนี่ยมันก็เลยปรากฏตัวขึ้นมานะครับผมเออเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นความต่างของพลังนะครับซึ่งอันเนี้ยมันมันก็วัดกันยากเนาะแต่ว่าเราจะได้เห็นอย่างหนึ่งว่าตอนที่เคนนี่สู้กับลีวายตอนนั้นก็ มีการใช้เทคนิคนู่นนี่นั่นเข้าหากันนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยลีวายก็เล่นงานเคนนี่ได้ในท้ายที่สุดนะครับก็ถึงถือว่าแม้ว่าตัวจะเล็กกว่าอะไรเงี้ยเออแต่เขาสามารถเล่นงานเคนนี่ได้นี่ผมบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเออแต่ว่าอย่างมิคาสะกับลีวายเราไม่เคยเห็นเขา fight กันแบบตัวตัวต่อตัวเนาะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่าการต่อสู้กับไททันหญิงเนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วว่าลีวายเขามีความรวดเร็วมีความรุนแรงในการโจมตีมากแค่ไหนแต่ว่ามิคาสะเนี่ยยังเหมือนกับว่าอ่อนประสบการณ์เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตอนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าตอนที่พลังตื่นความอ่อนประสบการณ์มิคาสะมีเยอะกว่ามิคาสะก็ยังอ่อนกว่าลีวายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันสามคนนี้แล้วผมให้ลีวายเป็นเบอร์หนึ่งเคนนี่เป็นเบอร์สองแล้วก็มิคาสะเป็นเบอร์สามนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่อัดมาถึงตอนนี้เกือบยี่สิบนาทีแล้วนะครับไม่คิดว่าประเด็นแอคเคอร์แมนจะมีอะไรให้มันพูดเยอะขนาดนี้นะเออแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเรื่องของแอคเคอร์แมนเนี่ยเล่ามาให้ฟังประมาณนี้น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับสำหรับความเป็นแอคเคอร์แมนในความเข้าใจของผมเนาะเออถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีใครสามารถเสริมอะไรได้เนี่ยก็สามารถแบบใส่เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรวบรวมมาแล้วก็เท่าที่ดูแล้วก็ตีความเอาว่าเออสถานการณ์ตรงนี้มันโยงกับตรงนี้และแอคเคอร์แมนน่าจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเออก็ให้ทุกคนเข้าใจกันอย่างนี้นะครับแม่ไม่น่าเชื่อเลยว่า request ของน้องคนนั้นจะทำให้ผมสามารถหาข้อมูลอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้มาอัดคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณน้องคนนั้นมากเลยนะครับถ้ามีอะไรก็ request เข้ามากันอีกนะครับผมถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราเองก็อยากรู้อยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าข้อมูลพอจะแน่นเอามาแชร์ได้เงี้ยก็จะทำแบบนี้อีกนะครับผมโอเคสำหรับในประเด็นของตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับตระกูลที่เรียกว่าทำให้มนุษย์มีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์เนี่ยมันเป็นเช่นนี้เองนะครับเท่าที่ผมรวบรวมมานะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรพูดแล้วกับตระกูลแอคเคอร์แมนนะครับเพราะว่านี้น่าจะเป็นคลิปไททันที่น่าจะยาวที่สุดที่ผมเคยทำมาแล้วนะเออโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ